โอ้ย ดีใจหลาย โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า เห็ดผึ้ง นี่ หลายคัก นี่ โอ้ย แซ่บ คนอื่นก็ได้เห็ดระโงก ทางนี้ได้เห็ดผึ้งแดง หลายหลาย เบิ่ง นี่ก็แม่น แซ่บคือกัน แม่นเบิด โอ้ย หลายอีหลีนี่ หลายจนคร้านเก็บ จักแมงอีหยังมันสิกัดบ่เนี่ย อู้ ตัวหยังบ่ฮู้ พุ้นเห็ด พุ้น โอ้ย อยู่ในรูอันนั้นเลยเนี่ย แมงอีหยังมันสิกัดบ่เนี่ย ว้าย เห็ดก็อยู่หั่น พุ้นเห็ด นี่เห็ดระโงก โอ้ย พอตะย่างขึ้นมาก็พ้อเลย บาน ชึบ มีอีกบ่วะ โอ้ย งามขนาด โอ้ย โอ้ย เฮีย เฮีย